ครับพบกันเลยนะครับกับช่องรถยนต์มือ2เพื่อคุณครับผมปิ๊กครับฝ่ายขายรถยนต์มือ2บริษัทรถดีเด็ดออโต้จำกัดนะ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู รถดัดแปลงนะครับตอนเดียวนะ เป็นบานสไลด์ข้างนะครับสองฝั่งเลยนะเป็นรุ่น Isuzu นะครับ Spark นะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับผมสำหรับรถยนต์คันนี้นะเป็นยี่ห้อ Isuzu ครับรุ่น Spark 1.9 ครับ DDI เกียร์ธรรมดานะ รถเป็นปี 2017 นะครับจดทะเบียนปี 2018 ครับผมสีขาวนะเป็น รถดัดแปลงนะครับด้านหลังนะดัดแปลงเป็นตู้ทึบนะเป็นบานสไลด์ครับผมนี่ นะพื้นเรียบครับเป็นพื้นเรียบนะ เป็นตอนเดียวนะครับดัดแปลงด้านหลังเป็นตู้ทึบบานสไลด์นะ ผมให้ดูรอบๆก่อนดีกว่า นี่ ด้านหลังนะครับด้านหลังเปิดไม่ได้นะจะมีที่แขวน รถเข็นนะครับนะนี่ พื้นเป็นพื้นเรียบครับด้านในนะ สไลด์เปิดได้ทั้งสองฝั่งครับผม เดี๋ยวผมพาไปดู เลขไมล์ก่อนนะ สำหรับเลขไมล์นะครับรถยนต์คันนี้นะ 75,617 กิโลเมตรนะครับนี่เป็นเลขไมล์แท้นะครับ ภายในเป็นสีดำครับเบาะเป็นเบาะหนังสีเทานะเบาะหนังสีเทานะครับ เกียร์ ธรรมดาครับผมนะ5 สปีดครับ ระบบแอร์วิทยุนะ ภายในนะครับ กระจกเป็น มือหมุนนะครับ นี่ฮะ เป็นบานสไลด์นะบานสไลด์นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ด้านในจะเป็นพื้นเรียบครับนะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆ เป็นบานสไลด์นะพื้นเรียบนะตัวนี้ถอดได้นะครับนะ ตัวเหล็กตัวนี้ถอดได้นะ จะเป็นเหล็กกั้นเฉยๆนะครับ บานสไลด์สไลด์ได้ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งนู้นก็สไลด์ได้นะเปิดได้สองด้านเลยนะครับ นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะด้านหลังเปิดไม่ได้นะครับจะเปิดได้แค่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะ นี่เห็นไหม เปิดสไลด์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะก็ ตัวนี้ก็ถอดออกได้นะตัว คานบังตัวนี้นะถอดได้นะทั้งสองฝั่งเลยครับ จะเป็นแบบนี้นะ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะครับต้องการรถไปใช้งานลักษณะแบบนี้นะ ของเรามีเยอะเลยนะครับรถเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลายคันมาก สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะ ผมหยิบมาให้ดูสักหนึ่งคันก่อนนะ เนี่ยฮะ รถเดิมๆนะครับรถยังเดิมๆอยู่นะไม่มีชนหนักนะครับ ก็ใครสนใจนะครับถูกใจก็เข้ามาเลือกกันได้เลยนะ รถมีค่อนข้างเยอะเลยนะสำหรับรุ่นนี้ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับเช่นเคยเลยเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคันของผมเป็นรถหมดสัญญาเช่าทั้งหมดเลยนะ แต่รุ่นนี้จะเข้ามาเยอะเลยค่อนข้างเยอะเลยครับ ลูกค้าเช่าไปเยอะเลย รถยนต์เป็นปี 2017 นะครับจดทะเบียน 2561 นะเครื่อง 1.9 ครับดีเซล ก็คือเป็นรถยนต์เป็นปี 2017 ครับจดทะเบียนปี 2018 นะ โอเคประมาณนี้ครับสำหรับรถยนต์ ISUZU SPARK 1.9 ครับผมครับผมสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจรถยนต์ลักษณะแบบนี้นะเป็น ดัดแปลงตู้ทึบนะครับบานสไลด์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับรถมีอยู่หลายคันเลยนะครับเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับนี่บานสไลด์นะเป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับมีเยอะเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อนัดเข้ามาดูรถกันได้เลยนะครับของผมอยู่ที่พิกัดนะบางพลีครับจังหวัดสมุทรปราการครับผมนะ แวะเข้ามาเลือกชมดูก่อนนะครับรถมีหลายคันมากๆเลยนะ รถดัดแปลงลักษณะแบบนี้นะก็ ถ้าทำใหม่ก็ ค่อนข้างแพงอยู่นะครับหลายตังค์อยู่นะแต่ว่าตัวนี้ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นในราคารถยนต์มือสองด้วยนะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะราคานะ อยู่ที่ 309,000 บาทนะครับผมนะ อ่ะ ก็ ราคานะครับเรทราคานะรถยนต์มีหลายคันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่ละคันราคาจะไม่เท่ากันนะสำหรับคันนี้นะเลขไมล์น้อยๆแบบนี้จะอยู่ที่ 309,000 บาทนะครับส่วนเลขไมล์เยอะๆหรือปีเก่าๆนะครับปี17แท้อย่างเงี้ยฮะก็จะราคา จะเริ่มต้นอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับก็ ไล่ตามระดับ มาเรื่อยๆนะ อ่ะใครที่สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ